สวัสดีครับทา ทา channel ผมพ่อพี่น้องเช่นเคยครับมื้อนี้พาพี่น้องมาขึ้นมันปลูกอุ้ยปลูกอ้อยคือเก่าครับพี่น้องมามื้อนี้ได้แหนมมากินแหนมเนื้อหรือแหนมไบตองเอามาลองดูกัน <laughs> โอ้พี่น้องอาจจะบ่ได้ตอบคอมเมนต์นะครับผมมารับจ้างรับบายเพิ่นครับมันรับจ้างไปก็ค่ำกลับโอ้กลับบ้านไปก็ค่ำก็มืดแต่คลิปก็ยังบ่มีเวลาสิลงพี่น้องเอ้ยเหนื่อยจักมันอยู่บ้านก็บ่รับจ้างโอ้แหนมไบตองอีหลีตัวนี้ <laughs> ของแท้เอ้าว่ากันไปนี่ปลาตองส้มไบตองนะพี่น้องว้าใส่กับลูกโดดเช้าๆนี่สิบ่แสบท้องกิ้วจ้าวโอ้มา <laughs> คือบ่แก่มาสิว่าติอย่าแก่เห็นเนื้อว่ามันเป็นจั่งใดมันแหนมไบตองคือแหนมอืมอืม <laughs> อืมคันคันบ่ได้ไปใส่ไบตองหลายมันบ่เป็นติเพิ่นว่า <laughs> เนาะว่ากันไปมาแกะอยู่นี่เป็นชั่วโมงแล้วตัวนี้โอ้เนื้อเนื้อพี่น้องแซ่บเนี่ยอืมจากอีกบ่แพ้กัน <laughs> กองจูนพูนอยู่ไบตองเจ้าของเถียงมันจะด่าเดี๋ยวผมเก็บให้เด้อ <laughs> เอามาเหลือส่ำนี้แหละพี่น้อง <laughs> มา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 กล้วยธรรมชาติอันนี้ผมมาอาศัยเถียงเพิ่นถ่ายเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นโอ้ยจากเพิ่นดอกเถียงเพิ่นอยู่ใกล้หม้องก็เลยมาเซาห่มบ่มีหม้องถ่ายโอ้ยเปิดบ่ล่ะอืมเดี๋ยวนะมันบ่แค้นคอแบบสวยพี่น้องมาเยี่ยมเสียงเขาเจ้ามากรีดยางอืมบ่ต้องเอียงมากมายส่ำนี้ก็อิ่มแล้ว โอ้แหนมเนื้อ อืม บ่ทันส้ม อืม โอ้เนื้อทันได้เป็นปานใด แต่ก็กินได้ ยางเขาเจ้าออกดีดีพี่น้อง โอ้เนื้อบ่ค่อยเป็นปานใดพี่น้อง เพิ่งจะเฮ็ดเช้านี้มั้ง อากาศมันเย็น อืม ใส่บักพริกเข้าไป อืม อืม กินหลายๆจักหน่อย <coughs> ถ้าไปเฮ็ดงานหนักมันจะย่อยไป แขนดีเลยมั้งส้มปลาตอง เฮ็ดแนวใดเนาะ <coughs> ว่า เสียงเพลงคืออ้อมๆอยู่ มาแล้วพี่น้อง ลืมข้าว หมดพอดี